กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม CHAMP cvz TV อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม ไอ อีกรอบนะครับ ด้วยเราจะเอาหน้าพี่เต้เฟนไฟเออร์ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ว่าจะน่ากลัวสักแค่ไหนครับ ไปเราไปเริ่มกันเลย part นี้ผมจะลองมาใช้ Eye ดู ผมจะใช้แค่สักอันสองอันก็พอละ ใช้แบบตอนฉุกเฉินอะ ไปผมจะไม่ค่อยใช้นะ เพราะลองดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่าถ้าไม่ใช้อะ ทำไมนานจังเนี่ย เดี๋ยวสิ รอกันแล้วท่านผู้ชมครับ ทำไมนานจัง โอเค มาละ พี่เต้อยู่หรือเปล่าครับพี่เต้ พี่เต้น่าจะยังไม่มานะท่านผู้ชม เก็บมาก่อน ใช้ตอนฉุกเฉินเท่านั้น ของว่างอิ่มเลย เราเจออาอีกอัน เก็บมา โอเค ตัวเลขเหรอ ตัวเลขเหรอ เออ ในห้องนี้ไม่มีอะไรเลย นั่งไงมาละ เดี๋ยวก่อน รอ รอพี่เต้ไปก่อน ห้อง ไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอเค เอามาแล้ว พี่เต้มาแล้ว พี่เต้ครับ ใจเย็นครับ พี่เต้อยู่ชั้นอะไรวะ ขออนุญาตใช้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ พี่เต้อยู่ชั้นใต้ดิน เสร็จกูดิ เสร็จกูพี่เต้ไม่รู้ตัว ผมจะใช้ตอนจำเป็นเท่านั้นนะครับอาย ผมจะไม่ใช้มั่วซั่วแล้ว ผมก็เริ่มเซียนขึ้นนะ ผมว่าพี่เต้มาชั้นนี้แน่นอน รอรอรอพี่เต้ไปชั้นชั้นชั้นล่าง ผมรู้นะพี่เต้จะขึ้นมาชั้นเนี้ย ไม่อยากเอาไป เราตรงนี้ดิเราตรงนี้ดิ เราตรงนี้ดิ อ๋อทำไมเงียบอ่ะ พี่เต้ อ๋อพี่เต้พี่เต้เงียบ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า มาละมาละ มาแล้วพี่เต้มาแล้ว พี่เต้เฟนไฟเออร์ โอ้โหใกล้มาก ใกล้มากมาก ใกล้มากมาก โอเค เจอไอ โอ้ฟ้าร้อง ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ฮะ พี่เต้ก็อยู่ชั้นใต้ดินมั่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบ ปึ๊บ เก็บดิอ๋อถุงถุงถุง ถุง เฮ้ยมีดวงตา มีไอ เรามีเลือดหรือเปล่าวะ โอเคมี easy ว่ะ ชั้นใต้ดิน พี่เต้ชั้นใต้ดิน จริงด้วย ออกไปอะตึ้งแน่มึง ก็มาดีพี่เต้ ว้าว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  งั้นประตู โอเคพี่เต้ไปละ โอเคครบละ เฮ้ยเฮ้ยพี่เต้มาเต้มา <coughs> ชิบหายแล้วไม่มีทางไปชิบหายแล้วไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าพี่เต้
Hello, motherfucker.
เฮ้ยน่ารักเลย ว้าวว้าวว้าวพี่เต้ เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยพี่เต้ ชิบหายแล้ว หน้านี้ลอยมาเลยโอ้ตาย โอ้ ไม่น่าเลยตู โอ้ย โอ้ท่านผู้ชมไม่ผ่านครับ พี่เต้นี่โหดจริงๆ โหดกว่าลุงอีก ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่องผมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเกมนี้ครับเอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้ต่อ part เอาไว้เอาไว้ part หน้าจะเล่นอีกหรือเปล่านะ ก็อยากใครอยากให้ผมเล่นอีกนะครับก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจช่องผมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อน บาย
お前はもう死んでいる。
このおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。